ตามที่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติให้มีการร่างกฎหมายว่าด้วยการดำเนินงานขององค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรหรือ NGO นั้นล่าสุดภาคธุรกิจโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมประมงได้แสดงความกังวลต่อกฎหมายดังกล่าวที่มีนัยยะในทางควบคุมมากกว่าส่งเสริมการมีอยู่ของ NGO
ถ้ากฎหมายนี้ออกมาโอเคหนึ่งอาจจะเป็นการถูกนำไปใช้ในการกลั่นแกล้งนะคะทำให้ภาคประชาสังคมมาองค์กรทำงานยากทำงานลำบากนะคะหรือว่าจะ ถ้าขั้นที่เลวร้ายที่สุดก็คือถูกแทรกแซงจากภาครัฐแล้วก็ถูกฟ้องร้องหรืออาจจะไม่ได้ทำงานเนี่ย
จากจดหมายเปิดผนึกของคณะทำงาน Seafood Task Force กล่าวว่า หก ปีที่ผ่านมา Seafood Task Force ได้อาศัยความเชี่ยวชาญและข้อมูลเชิงลึกจากพันธมิตร NGO ในประเทศไทยเพื่อให้อุตสาหกรรมประมงทะเลไทยปฏิบัติตามมาตรฐานการประมงและการปฏิบัติงานด้านแรงงานในซัพพลายเชนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นผู้แปรรูปผู้ผลิตผู้ซื้อและผู้ค้าปลีกซึ่งส่งผลดีต่อการเติบโตของธุรกิจส่งออกอาหารทะเลของไทยนับเป็นมูลค่าหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี แต่ร่างกฎหมาย NGO อาจเข้ามาขัดขวางกระบวนการทำงานทั้งหมดนี้
เส้นทางเงินตรวจสอบแหล่งที่มาของเงิน
อาจารย์สฤณีอาชวานนันทกุลนักเศรษฐศาสตร์การเงินกล่าวว่า
เอกสารอะไรต่างๆซึ่งปกติเนี่ยอันนี้แน่นอนมันเป็นการลุกล้ำ
แนวร่วมธุรกิจที่จับมือกับ NGO ทำงานในประเด็นที่ต้องได้รับการจับตามองจากประเทศคู่ค้าอย่างสหรัฐและยุโรปจะได้รับความกดดันอย่างหนักเพราะประเทศคู่ค้าที่ต้องนำเข้าสินค้าจากไทยต้องได้รับความมั่นใจว่าสินค้าที่มาจากไทยไม่มีการใช้แรงงานทาสและเป็นไปตามมาตรฐานกลไกมีการดูแลสิทธิมนุษยชนของแรงงานและไม่มีขบวนการค้ามนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้อง
นอกจากนั้นหลายมาตรานี้ในร่างที่ดูเนี่ยยังให้อำนาจเจ้าหน้าที่เยอะมากเช่นสามารถเข้าไปในใช้คำว่าเข้าไปในสำนักงานเพื่อขอตรวจสอบนะคะเพื่อขอตรวจสอบเส้นทางเงินตรวจสอบแหล่งที่มาของเงินเอกสารอะไรต่างๆซึ่งปกติเนี่ยอันนี้แน่นอนมันเป็นการลุกล้ำเข้าไปในแดนของสิทธิส่วนบุคคลใช่ไหมคะทีนี้แน่นอนว่าพอพูดถึงภาคประชาสังคมที่ทำงานเรื่องกระบวนการค้ามนุษย์ซึ่งก็พัวพันอยู่กับ บุคลากรในกระบวนการยุติธรรมก็แน่นอนว่าคนในภาคประชาสังคมเนี่ยก็อาจจะกังวลนะคะว่าเออปกติเนี่ยงานของเขาก็ก็สุ่มเสี่ยงอยู่แล้วอะที่จะโดนเพ่งเล็งนะเพราะว่าเราก็รู้กันอยู่ว่ากระบวนการค้ามนุษย์เนี่ยก็คืออาศัยเรียกว่าเส้นสายหรือว่ามีการทุจริตทุจริตคอร์รัปชันของเจ้าหน้าที่ ร่วมด้วยพูดง่ายๆ NGO ที่ทำเรื่องนี้เหมือนตกเป็นเป้าอยู่แล้วอะแต่ว่ากฎหมายเนี่ยมันก็เขาก็แน่นอนว่าน่ากลัวว่าเออจะถูกใช้เป็นอีกช่องทางหนึ่งอะที่เจ้าหน้าที่สามารถเข้ามากลั่นแกล้งได้
ภาครัฐมีข้อ
ด้านกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติคุณศยามลไกยูรวงศ์ย้ำว่าบทกฎหมายควรมีอยู่เพื่อส่งเสริมการทำงานของภาคประชาสังคมเพิ่มความโปร่งใสและยกระดับธรรมาภิบาลของการบริหารจัดการและการทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมของ NGO
รัฐบาลควรจะมีควรจะใช้วิธีส่งเสริมเพื่อสร้างแรงจูงใจ ให้เขามาช่วยเป็นหุ้นส่วนของสังคม ช่วยในการพัฒนาสังคมให้เติบโตเพราะว่าภาครัฐมีข้อจำกัดอยู่แล้วในการที่จะ ไปทำงานให้เข้าถึงกับกลุ่มเป้าหมายอย่างเช่นพวกกลุ่มเปราะบางพวกคนพิการเด็กสตรีแรงงานข้ามชาติอย่างเงี้ยยังไงภาครัฐก็มีข้อจำกัดเข้าไปไม่ถึงอยู่แล้วหรือแรงงานประมงแรงงานต่างด้าวที่ทำงานในภาคอุตสาหกรรมเข้าไปไม่ถึงอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแรงงานในระบบก็ตามแต่เราค้นพบว่าองค์กรประชาสังคมส่วนใหญ่เนี่ย จะมีความแข็งขันแล้วก็มีความเอ่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายสามารถช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว แม้กระทั่งเรื่องโควิดเนี่ยรู้เลยระบบอาสาสมัครก็มาจากองค์กรประชาสังคม
คุณสยามนยังกล่าวว่ามาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ในรัฐธรรมนูญไทยกล่าวว่าให้มีกฎหมายเท่าที่จำเป็น และกฎหมายนั้นต้องไม่เป็นอุปสรรคและภาระแก่ประชาชน ในรัฐธรรมนูญยังรับรองสิทธิความเป็นส่วนตัว และสิทธิเสรีภาพในการลงทุน บวกกับกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและการเมือง ก็รับรองสิทธิในการรวมกลุ่มอีกด้วย พัชรางเดชาพุทธรังสี เนชั่นทีวี รายงาน